สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดร่วมประชุมการจัดระเบียบทางเท้าและผิวจราจรในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยรักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ร่วมประชุมกับปลัดอำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมจัดระเบียบทางเท้าในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยสืบเนื่องจากที่มีนโยบายจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าและผิวจราจร เพื่อให้ชุมชนมีความเป็นระเบียบ สวยงาม ผู้ใช้ทางเท้าและใช้ถนนได้รับความปลอดภัยในชุมชน เช่น ตลาดประเภทต่างๆ ที่มีการวางสินค้ากีดขวางทางเท้า การประกอบการค้าบนผิวจราจร กีดขวางผู้ใช้ถนน ซึ่งทำให้ประชาชนผู้ใช้ทางเท้า และผู้ใช้ถนนได้รับความเดือดร้อน โดยการประชุมเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางการจัดระเบียบทางเท้าและผิวจราจร และการวางแผนงานในการลงพื้นที่เพื่อจัดระเบียบให้ถูกต้องต่อไป